もしで依頼を断るとき。もしで依頼を断るとき。เมื่อปฏิเสธข้อเสนอ คำขอ เมื่อปฏิเสธข้อเสนอ คำขอ いいえ、結構です。いいえ、結構です。ไม่ ไม่เอา ไม่ ไม่เอา 今結構です。今結構です。เวลานี้ไม่เอา เวลานี้ไม่เอา 十分いただきました。十分いただきました。ได้มาพอแล้ว ได้มาพอแล้วそれは好きではありません。それは好きではありません。อันนั้นไม่ชอบ อันนั้นไม่ชอบそれは必要ありません。それは必要ありません。ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น。自分でできます。自分でできます。ทำเองได้ ทำเองได้。
私向きではありません。私向きではありません。ไม่ถูกกับฉัน ไม่ถูกกับฉัน。お役に立てそうもありません。お役に立てそうもありません。คงจะช่วยเหลือคุณไม่ได้ คงจะช่วยเหลือคุณไม่ได้ 考えてみましょう。考えてみましょう。เอาไว้พิจารณาดูก่อน เอาไว้พิจารณาดูก่อน ありがとうございます。